องสองเจ็ดสิบสี่
FC มาหานอนคุย
สองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปดสองสิบเป็นยี่สิบสองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองสองสิบสองเป็นยี่สิบสี่
สองสิบเป็นยี่สิบสอง เนี่ยไม่มีตังค์มาเลยเนี่ย ขอ ขอยืมสักพันได้ไหม
ไม่ได้โวยมันเขายืม
เออขอยืมตังค์ได้ไหมไม่มีตังค์เนี่ยโอ้โห
ไม่มีใครยืม เหมือนกัน
ฮะ
มีสิเนี่ยปึ๊กปึ๊กปึ๊กเลยเนี่ย
ว่าใช่นี่
น่ารักว่ะแต่ยืมสักพันไม่ได้เหรอ แล้วให้จะเอาไหมเนี่ย
ในตอนนี้ยังไม่ไม่ไม่มีการยืม
อย่างนี้ไม่มี
เหรอเพราะอะไรไม่ให้ยืม
บริษัทเขาห้ามยืม
เหมือนสัตว์ก็ห้ามยืม
น่ารักอะหนูจะรวยไหม
ลงเรือลอยลอยวน
โอ้ยลอยวน
เออ
ฉัน
ตามใจชนห้วยละหอย
นะ
ทั้งวัดตูมบัวบานเก็บไม้ไว้การงามตา เมื่อลมพัดมาชื่นใจ
ชื่นใจ
เออ
เด็ดดอกบัวเพื่อเสียดายดอกบาน
น่ารักว่ะโอ้โห ตาม
มันสถานละทมผมคืนมาได้ดอกเองมันน่าเสียดายดอกบาน
เนี่ย
เอ
น่ารัก เอาลุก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 โอ้โหแต่เขาเนี่ยไม่มีตังค์กลับบ้านเนี่ยยืมหน่อยได้ไหม
อลูกกัน ฮะ
สักห้าร้อยได้เลยเนี่ย ไม่มีตังค์เติมน้ำมันเลยเนี่ย
ชัยยาแม่ก็ไม่มีได้นะ
นะนะ น่ารัก
ลง
เออ
เรือลอยลอยวน
เออ
ตามสายชนห้วยละโหย
เงินห่วย อุ้ยน่ารัก
มีทั้งบัวตูมบัวบานเก็บ
จูงบัวบาน
อือฮึ
ไม้ไว้การงามตา เมื่อลมพัดมาชื่นใจ
ชื่นใจ
ดอกบัวเขายังเหลือใหญ่ตัดน้ำใจละทมผมคืนนั่นแหละดอกอื่นก็มัน
อือฮึ อือฮึ ร้องทั้งวันเนี่ยไม่ได้หยุดได้หย่อนเนี่ย
ไม้ดอก
เอาเดี๋ยวมองกล้องมองกล้อง
เออฮะ
หนึ่
อ่า
ง
เออฮะ
มองกล้องมองกล้องหนึ่งสองน่ารักอ่ะ
อ่า
แต่ยืมห้าร้อยไม่ได้เหรอ
ฮะ
ยืมห้าร้อยก็ไม่ได้
ยืม
ใช่ เดี๋ยวพรุ่งนี้คืน
เอ๊ะบริษัทนี้การยืมไม่มีค่ะ
อ่าอุ้ยตามจนเจอแล้วให้เนี่ยเอาไหมล่ะตังค์อะ
เออ
เอาไหมเอาไหมให้อะเอาไหม
เออ ถ้าให้ความบริสุทธิ์แล้วก็เอา ถ้า
เนี่ย
ไม่ใช่ความบริสุทธิ์เอาไม่ได้
เออ
เนี่ยพี่หนึ่งมาขอโอนเนี่ยค่ะ พี่หนึ่งเอาตังค์สดมาให้หนูหน่อย
ฮะ
พุธแล้วก็
อ๋อ
นับตรวจตา
เลยมาหา โอ้โหวนหลายโกกเหลือเกิน
ถามห้าบ้านก็ตอบไม่เหมือนกันห้าบ้านเลย
เออ
เหรอ
เออเอ๊ะ
ตอบไม่เหมือนกันเลย
ใช่
เนี่ยไม่เห็นกันนานจำไม่ค่อยได้เลยเนี่ย
อ้าวหนูก็เพิ่งจะมาหาคุณยายอะค่ะ
อ๋อ มีการบอกไม่เห็นกันนะเคยเห็นเขาเหรอ
ลงเรือ
เอาไอ้แก้ว
อีแก้วอีแก้ว
น้อยลอยวน
บัญชีธนาคารอะไรอะคะ
ตาม
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ พี่เขาก่อน
ตามใจชนห่วยละ
วัดวัดวัด
สวัสดี
หอย
ปุ้นปุ้น
ครับเออ
มีทั้ง
ฟ้องเลยเหรอ
เขาให้ร้องเลย
แล้วยายจำรูนไปไหนอะ
ฮะ
ยายจำรูนอะไปไหนอะยายจำรูนอะเขาไปไหน
เขาไปไหนเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้โห
แล้วบ้านพ่อแม่คุณยายอยู่ไหนอะแถวไหนอยู่ตรงไหน
บ้านใคร
บ้านพ่อกับแม่ยายอยู่ตรงไหน
อ้าวอยู่นี่แหละ
เอาแล้วยายจะออกไปหาเขาทำไม
อ้าวพ่อแม่เราต้องไปหาเขาสิ
เพราะอะไร
เรา เราไม่ไปหาเขาก็ลืมเลยสิ
หรือ
ลืม เราต้องไปไปหาเขาเรื่อย
ใช่
อ่า
ต้องหยุดร้องมั่งนะ พักผ่อน
เขาให้ร้องเพลง ให้เขาฟัง
อืม
ตอนเช้าตอนเย็น
อืม
ลงเรือน้อยลอยวน ตามใจชนห้วยละหอย มีทั้งพุทธมบัวบานเก็บใบไว้การงามตา
เออ
เมื่อลมพัดมาชื่นใจ
ชื่นใจ
เออ
จะได้ดอก
เออ
เดี๋ยวบุ
บานเราก็ได้ดอก
โอ้โห คุยอย่างอื่นไหมพ่อยาย คุยชวนเขาคุยอย่างอื่นมั่งฟังก็เพลงไม่ไหวอ่ะ
อ้าว ตามใจนะ
เออ
เออ
หนูว่าหนูไปร้านโจ๊กมา
เออ
จะซื้อทุเรียนมาฝากเขาบอกว่าไม่ให้กิน
อ๋อมีเออ
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะน็อก
เออทุเรียนยายหุ่น
FC บอกเดี๋ยวจะน็อกเขาบอกไม่ให้ทานมาก
เหรออืม
เดี๋ยวจะน็อก
อ่า
อืม
แล้วอาบน้ำยังคะเนี่ย
อ๋อ
อาบน้ำยัง
เออ
ใช่
ยายอาบแล้ว
อาบแล้วเหรอ
อ่า
อืม
แล้วห้ามลุกนะ คืนนี้ต้องนอนพักผ่อนนะ
อ่า
เอาไหม
เอาให้เราเราก็เอาสิ
เออ
เออ
พี่หนึ่งถ่ายรูปให้หนูหน่อยค่ะ
ฮะ ให้น้องถ่ายเนี่ย
อ่ะ อ่ะรับตังค์หน่อยมองกล้องมอง
เออเออ
โอ
กล้อง
เออ้เออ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 
พอกันเลย
เออกันเลยเหรอ
อัน
มองกล้องมองกล้องมอง
เอาเอาเอา
หนึ
กล้องหน่อยพี่
่
ยาย
ง
ยายมองหน่อย
มองนี่ยายมองนี่เออยิ้มเออ
สองสาม
เออ
อ้าว
เออ
โอ้โห ตามหากันจนถูกเนอะมา
โอ้โห
เหรอ
คิดถึงยายสิไม่ได้เลย
โอ้โห
หนูบอกว่าพี่เกดพอเถอะกลับบ้านเถอะ
เหรอ
อุ้ยใส่เสื้อเหมือนกันเลยเนี่ย ดูที่มีเท่าไหร่แล้วนะ ดูที่ตูตังที่มีเท่าไหร่แล้วอะดูที่
นี่นะ
ใช่ แบงค์อะไรเนี่ย
แบงค์ห้า
อะดูดูดูที่มีเท่าไหร่แล้วนะดูที่
หยิบใบไว้การงามตา
ร้องใหญ่เลยเนาะพอได้ตังค์เขาเนี่ย
เมื่อลมพัดมาชื่นใจ
ร้องทั้งวันเนี่ยวันเนี้ยไม่หยุดเลยเนี่ย
ดอกบัว
ยาย
ย่างเอาไว้ใหญ่
ที่เขาให้ตังค์เมื่อกี้เนี่ยเขาจ้างให้หยุดร้องเขาไม่เออเขาเขาให้ตังค์ไปเอาตังค์เขาไปแล้วหยุดร้องมั่งเขาให้
เหรอ เขาให้ร้องเหรอ
เออเขาให้พักผ่อนเขาให้ยายพักผ่อน
ให้พักผ่อน
ยายชอบร้องแล้วคนแก่เขาชอบฟัง
ปีนี้เท่าไหร่แล้วอะคะน่ะ
โอ้เก้าสิบห้า
อ่า
เอาเขาเลยวันเกิดเขามาแล้วต้องเก้าหก
เก้าห้าเขาเก้าห้านี่เลย
แต่ยายจำรูนเขาไม่น่าเสียเนาะ
อืม อืม
ไม่รู้ตัวเลย
มา มาไม่รู้ตัวเลย
ฮะ
จำเขาได้ไหมล่ะ
ฮะ
จำเขาได้ไหมล่ะ
ฮะ เรื่องอะไร
เออ เรื่องอะไรจะจำได้
และกระต๊อบที่ริมน้ำนอนตรงไหนอะคะที่
อ่า
ฮะ
พายายเขาไปนอนริมน้ำที่เวลากินข้าว
นู้นตรงนู้น
ออกไปอีกเดินไปอีก
ข้างนู้นเออข้างเออข้างนู้นอืมอ่าสวัสดีจ้ะ
อ่
อ่า
สวัสดีจ้ะ
า
โชคดีนะคะ
รวยไหม
เดี๋ยวร้องให้ฟังเพลงก่อน
อาจจะลองอีกแล้ว
ลงเรือน้อยลอยวน
เมื่อกี้เขาจ้างให้ไม่ร้องนั่นน่ะ
ตามใจชนห้วยละหอยวิชังหัวตูมบัวบาน เก็บใบไว้การงามตาเมื่อลมพัดมาชื่น
เออเออ
ชื่นใ
ใจ
ใจ
จ
จะเด็ดดอกบัวหรือเสียดายดอกบาน
อ่าจบแล้ว
ก็มันสะพานละคมคมคืน จะเด็ดดอกบานก็เสียดายดอกตูม
เออ
เนี่ยห้าหนึ่งห้า ห้าหนึ่งห้า สุคุณ
ห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบห้าสามสิบห้าห้าสี่ยี่สิบห้าห้ายี่ห้าห้าหกสามสิบห้าเจ็ดสามสิบห้าห้าแปดสี่สิบห้าเก้าสี่สิบห้าห้าสิบเป็นห้าสิบห้าสิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้าห้าสิบสองเป็นหกสิบ
นี่สาธุ
เย้สาธุ ไปแล้วนะ ขอให้ยายสุขภาพแข็งแรงนะ
ขอบคุณนะคะให้โชคดีกันนะคะ
ค่ะ แล้วหนูจะรวยไหม
รวย
เออ
รวยสา
สาธุ
ธุ
เอาร้องเพลงให้ฟังอ่ะส่งหน่อย
อ่ะพอ
เรือน้อยลอยวน
เดี๋ยวเหนื่อย เดี๋ยวเหนื่อย เดี๋ยวเหนื่อย
เออ
ตามใจตนห่วยละโหยวิชังหัวตูมบัวบานเก็บใบไว้การงามตา
พอแล้วยายเขาจะกลับแล้ว จะร้องเพลงส่งอีกแล้วอ่ะ
เมื่อลมพัดมาชื่นใจ
โอ้โหไม่ไหวแล้วมั้ง อ่ะพอแล้วยายค่ำ
จะเด็ดกระเสียทั้งคู่ มาคิดดูมันน่าน้อยใจ
เออ
มิทั้งบัวตูมบัวบาน เก็บใบไว้การงามตา เมื่อลมพัดมาชื่นใจ
เออ
เย้ โอเค
เด็กมันก็ชื่นหัวใจ
ยาย
เออ
เย้
เออ
แล้วไปนะ
จ้า
เออบ๊ายบายนะ
โอเค
จับมือจับมือ
คืนนี้คืนนี้นอนนะ
เออ
อ่า
คืนนี้ต้องนอนนะ
โอเค
ไม่ไม่นอนนะ เดี๋ยวพี่หนึ่งตีนะ พี่หนึ่งขอบคุณนะคะ
โชคดีนะคะ
จ้า
พี่หนึ่งสวัสดีค่ะ